Yeah. ค่ะไอ้ใครของวัดน้ำโก้งนี่เปิดเอานำมาตั้งได้เมื่อวันใดนี่เจ้าตว,วานี่ว,วันที่อ๋อเหรอได้นำมาจากไหนนะคะนครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชนะตวาร้าน,า,า,านเมนูป่าเนี่ยเจ้าของเขาอันนีแฟนห,หนนู่นของแท้เลยวัดภูเขาเลยหนังหนังท่านอ๋อเจ้าขวา โอเคเจ้าละก่ะคิดว่างวดนี้จะถูกหวยก็ค่ะสำหรับปอแม่พี่น้องตระบ้านน้ำโกงเลยรู้ว่าถูกจ้ะค่ะความมันดันแห่งของไข่แล้วตอนนี้อันอีปีได้ขอขอเลขเด็ดแล้วนะฮะกันทอนตรงแค่นั้มาโพงมันแลอค่ะไมาพงมัทายรู้ไม่ได้วรอจะาโอเคเจ้าสอบถามกับเรื่องไอ้ไข่ที่ท่านได้นำมาไว้ที่วัดน้ำโพงนี่นะนำมาเมื่อไหร่คะ ก็ทำมาได้ี2-3วันแล้วเนาะข้ามาอยู่บ้านค่ะโนนคลาสรีสอร์ทค่ะอ๋อมีรีสอร์ทนะคะอ่าแล้วคุณพี่เป็นคนบ้านน้ำโค้งนี่เลยเหรอคะคน้อ๋อก็เป็นเป็นคนที่วัดวัดสระศีมุลที่ค่ะจังหวัดจังหวัดนครศรีธรรมราชอ๋อเป็นคนนครโดยกําเนิดเลยใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็ นึกยังไงถึงได้เอาไข่มาประจำที่วัดน้ำคงนี่คะเปดค่ะวันีมามาทำุญที่วัดได้เจ้าวาดท่านบอกว่าเงาเหงาไม่มีวัดเงียบเหงาค่ะเงียบเหงาอ๋อก็อยากให้มันคลื้คลื้นค่ะก็เลยทำก็เลยนึกถึงก็ว่าถามว่านึกถึงก็เลยได้เลยค่ะใจคุณพี่ก็อยากให้ชาวบ้านมีโชคด้วยใช่ไหมคะค่ะเพราะคนแทบ เขาไปไม่ถึงครับไปนครไม่ถึงค่ะเขาไปไม่ถึงก็เลยอยากจะเชิญอันเจญมาเขากราบไหว้ที่ค่ะแล้วได้ทําพิธีอะไรเรียบร้อยหรือยังคะได้ทําพิธีเรียบร้อยหรือยังคะเรียบร้อยค่ะเสร็จเรียบร้อยมาจากวัดศาซีมุลค่ะค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะค่ะชื่อวัดอะไรนะคะที่นครวัดเจดีย์กับวัดศาซีมุ่จะมีสองวัดธรรมราชค่ะมีสองวัดมีศิลข่นะคะ คาดว่าการนําไอ้ไข่มาไว้ที่วัดน้ำโพงครั้งนี้ชาวบ้านเขาจะเข้ามาขอโชคขอลาบกันเยอะไหมคะก็เยอะค่ะก็มีการประชาสัมพันธ์ทางไหนบ้างคะก็มีแบบป้านปิดปิด,ปด,ปดตามแยกตามไม่เฉยๆเขาเขามาก็เองค่ะค่ะข,ข,ขอบคุณค่ะ ว่ามีโยมเปิ่นเป็นโยมอุปถัมภ์หรือว่าซัสซีมูนครับถ้าเปิ่นไปขอใครหรือว่าซัสซีมูเนี่ยเพื่อมาช่วยพัฒนาวัดวาครับในในวัดน้ำโกงเนาะเพื่อจะได้ดึงดูดเนี่ยคือคนตีเปิ่นศรากลับไปเนี่ยคือบางคนเนี่ยเปิลต้องไปไก่ตีหน้าขอเนี่เนาะกับเนี่ยบ้านเฮาเนี่ยอาจจะแบบพอได้ไปตีหน้าขอเนี่ยเอาก็เละเอาให้ใครเนี่ยมาไหว้ที่จุดนี้แล้วก่อน็มีศรากาได้มากลับไหว้ตีจุดนี้นะครับ คะแล้วคาดว่าผลตอบรับนี้จะดีมากน้อยแค่ไหนคะก็ก็น่าจะดีเพราะว่ามันร้อนพี่กัดแครไม่ใครหลอกคุณบ้านเนาะคนกักมาเยอะแล้วก็การรอบรับก็ดีครับไปแลเกมของคุณบ้าาชอบชอี่ยใครกันอีกก็ไปก็ไปอีก